บ่เบิ่งความงามเด้อพี่น้อง พูนผู้ทำความสวยความงามจักก็เฮ็ดอีหยัง มาลุงตึงตื่นอยู่กับผมพู้นพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพุ่นเด้อ ฟังรู้เรื่องบ่ภาษาไทย ฟังบ่รู้เรื่องพี่น้องสา ข้าตะก้มหน้าก้มตาจักเอาอิหยังมาพันผมให้ดอกลูกพี่น้องเอ้ย มีแนวเล่น บรรยากาศกับฝนตกแซ่แซ่แซ่ แม่ซิมอนก็ถ่ายคลิปวิดีโอเบิดมื้อเด้อพี่น้องบ่มีเวียก คลิปบ้านๆ <laughs> เอาถ่ายจังได๋เอาใส่ปากพร้อม ฮ่าฮ่า เอาสิงามระบัดนี้ ทุจ้าเพิ่นแน่พี่น้องอ่ะ สวยๆบ่รู้จักพี่น้องภาษาไทย เฮ็ดอีหยังเนาะ เป็นตาได้เป็นนางงามเขาบ่เฮ็ดทรงอีหยังหั่น เฮ้ย ทุจ้าสวยหน่อยพุ่นน่ะยิ้ม เฮ้ย ขี้อาย
Mm, mooi.
พุ่นบอกว่างาม เฮ็ดเองย่องเองงึดหลาย
Dat is niet zo mooi.
เอา
Misschien
บ่งามซ้ำแก้ใหม่
naar links.
ใส่ทางใด
Even kijken.
พู้น เฮ็ดจั่งใดมันสิงามพู้น
Oh, nee.
งามไปที่นี่
Oh, een beetje op rechts.
เอา พู้นท่าทาง
Werkt hij nog? Oh, werkt hij niet? Of ben je dood?
โอ้ยพี่น้อง อยาก
Of ben je appeleter?
ไปเรียนเฮ็ดเสริมสวย พู้นอนาคตจะเป็นนั่นใน ผู้เฮ็ดเสริมสวยพี่น้อง พู้นเอาใส่ปากเอาพร้อมวิธีใส่ปากพร้อม ยังไงจะเปิดคลิปได้พู้น
Zo.
ใส่หนีบฮอดหูแม่วะ <laughs> ใส่งามไป โอ้ เจ้าก็หนีไปอย่างทางนั้นเนาะพี่น้อง
Nee, andere kant.
<laughs> เอา คืนเหยียบฮอดหลัง
Andere kant, maar. Kijk.
เอา เฮ็ดจั่งใด
Dat is de andere kant van de clipje.
ใส่เอาหมุนเข้าไป
Oh, misschien ben ik.
ทรงผมเหมือนในอินเตอร์เขาเจ้าพู้นน่ะพี่น้อง
Heb je nog hier?
หาอิหยัง เป็นตาอั่น แล้วบ่นี่นะ เป็นตาแล้วบ่น้อ
Oh, dat geeft niks. Dat doe ik uit.
โอ้ย เนาะ พี่น้อง
Ga je nog? Oké.
จะได้พอใจกับ มัน
Eerst moet ik deze haar netjes.
ผู้เสริมสวยนะ
Oké.
อืม พูน วิธี ถักผมเปียวอ่ะ เอาวิธีถักผมเปียรุ่นใหม่ ม้วนเอาม้วนเอาสารวันม้วนเอา
Oh. Sneller.
โอ้ยคลิปวิดีโอพี่น้องเอ้ยไร้สาระบ่มีผลประโยชน์อีหยังจักอย่าง <laughs> กับการคลายเครียดคือเก่า บ่มีเวียกพี่น้องเอ้ยคลิปวิดีโอไปใส่ก็บ่ได้ฝนตกแซ่ๆอยู่แต่บ้าน บรรยากาศวันหนึ่งน่ะสี่หาฤดูโลดพี่น้องฝนตกแดดออกฟ้าฮ้องบักเห็บตก
Zo.
เอาคักๆ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้าฝากติดตามคลิปหน้าคลิปแบบบ้านๆบ่มีพิธีรีตองพี่น้องเอ้ย คน
Heel
สไตล์บ้านๆคือเก่าล่ะพี่น้องจะจะถ่ายอีหยังมือหนึ่งมือหนึ่ง <laughs> บ๊ายบายจ้า